เพราะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเช็คสิบสัญญาณอันตรายที่เตือนว่าร่างกายกำลังป่วยที่นายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กูลเขียนไว้ในหนังสืออายุยืนหมื่นปีเรามาดูกันครับว่าร่างกายของเพื่อนๆยังแข็งแรงดีหรือว่าต้องรีบบำรุงกันแน่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับสัญญาณที่หนึ่งไม่หิวเมื่อถึงเวลาอาหารคนเราจะต้องกินอาหารอย่างน้อยสามมื้อต่อวันถ้าเพื่อนๆกินข้าวแค่นิดเดียวแต่กลับไม่หิวเลยแสดงว่าอาจเกิดความผิดปกติในร่างกายนะครับปกติเราจะต้องหิวเพราะลำไส้หลั่งน้ำย่อยออกมาเมื่อถึงเวลาอาหารแต่ถ้าไม่หิวเพราะไม่มีการหลั่งน้ำย่อยนั่นหมายถึงระบบย่อยและดูดซึมอาหารมีปัญหาต่อให้กินอาหารดีๆแค่ไหนร่างกายก็ไม่ดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปใช้โรคอื่นจึงตามมาได้ง่ายครับสัญญาณที่สองดื่มน้ำเยอะแต่คอแห้งสาเหตุของการหิวน้ำตลอดเวลามีอยู่สองอย่างครับคือร่างกายของเราอยู่ในสภาวะร้อนข้างในกับเลือดหมุนเวียนไม่ดีซึ่งกรณีหลังค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับเพราะเมื่อไหร่ที่เลือดหมุนเวียนไม่ดีการหมุนเวียนของน้ำก็จะมีปัญหาไปด้วยเมื่อเลือดไหลเวียนไปที่ลำคอไม่พอก็จะรู้สึกคอแห้งนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆเป็นแบบนี้แล้วก็ให้เลี่ยงน้ำเย็นไอศครีมเนื้อไก่และเนื้อวัวเพราะอาหารพวกนี้จะทำให้ร่างกายร้อนข้างในมากขึ้นครับสัญญาณที่สามนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอยังรู้สึกง่วงข้อนี้เกิดขึ้นเพราะการใช้ชีวิตแบบผิดๆเช่นนอนไม่เป็นเวลาอดนอนหรือนอนไม่พอบ่อยๆนาฬิการ่างกายจึงแปรปรวนและทำให้เพื่อนๆมีพลังงานในร่างกายไม่เพียงพอจึงอ่อนเพลียเฉื่อยชาและง่วงตลอดทั้งวันครับซึ่งสัญญาณนี้นี่แหละครับที่น่าเป็นห่วงเพราะจะทำให้เกิดโรคอื่นตามมาไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าโรคอ้วนหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับสมองและทำให้ร่างกายเสื่อมไวกว่าเดิมเราจึงควรนอนให้เพียงพอ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันรวมทั้งกินอาหารจำพวกปลาผักและเนื้อสัตว์นะครับสัญญาณที่สี่ลุกเข้าห้องน้ำบ่อยตอนกลางคืนหากใครมีอาการแบบนี้บ่อยๆแสดงว่าร่างกายดูดน้ำส่วนเกินกลับเข้าสู่ร่างกายไม่ได้ทำให้ฉี่บ่อยๆตอนกลางคืนเป็นสัญญาณเตือนว่าไตของเราเริ่มไม่แข็งแรงแล้วครับที่สำคัญไตยังเชื่อมโยงกับกระดูกเมื่อไตไม่แข็งแรงแคลเซียมในร่างกายก็จะไหลออกมาตอนฉี่หากไม่รักษาจะส่งผลให้เป็นโรคกระดูกพรุนหรือข้อเสื่อมได้สัญญาณที่ห้าปวดตามตัวแบบเป็นๆหายๆอาการปวดเมื่อยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุครับแต่สาเหตุที่น่าเป็นห่วงก็คือระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติเมื่อเลือดไหลเวียนไม่ดีจะทำให้เลือดมีความข้นหนืดสารพิษก็จะตกค้างในร่างกายทำให้หลอดเลือดเริ่มตีบตันและนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้โรคอื่นๆเช่นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดอุดตันตามมาได้ครับแต่เพื่อนๆยังป้องกันได้ด้วยการกินปลาหมูและเครื่องเทศเพื่อให้ความร้อนของอาหารเหล่านี้ไปทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนั่นเองครับสัญญาณที่หกท้องผูกบ่อยๆเออไม่ออกใครว่าไม่สำคัญเชื่อไหมครับว่าท้องผูกเกี่ยวข้องกับมะเร็งด้วยท้องผูกเกิดขึ้นเพราะการเคลื่อนตัวของลำไส้ผิดปกติลำไส้แปรปรวนหรือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการขับถ่ายมีปัญหาเมื่ออึไม่ออกของเสียก็จะสะสมในร่างกายนี่แหละครับที่จะทำให้เกิดปัญหาเล็กๆอย่างสิวจนไปถึงปัญหาใหญ่อย่างมะเร็งลำไส้ได้เลยดังนั้น เพื่อนๆควรขับถ่ายให้เป็นเวลาและกินอาหารที่มีไฟเบอร์หรืออาหารที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเป็นประจำเช่นผักกล้วยมันเทศสัญญาณที่เจ็ดชาปลายมือปลายเท้าอาการชาปลายมือปลายเท้าอาจเป็นสัญญาณว่าปลายประสาทอักเสบเสื่อมหรือระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ผิดปกติหากเกิดอาการนี้บ่อยๆก็อาจจะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไม่เต็มที่และเมื่อสมองไม่ได้รับเลือดนานวันเข้าก็อาจจะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ครับถ้าเพื่อนๆชาตามปลายมือปลายเท้าบ่อยๆผมแนะนำว่าต้องตรวจร่างกายบ้างนะครับสัญญาณที่แปดมือสั่นบ่อยๆแม้ว่ามือสั่นจะไม่อันตรายถึงตายแต่ก็เป็นสัญญาณเตือนของระบบประสาทการควบคุมของสมองผิดปกติหรือไทรอยด์เป็นพิษด้วยครับหากมือสั่นเพราะระบบประสาทมีปัญหาก็อาจจะกินยาสมุนไพรช่วยได้หรือจะป้องกันไม่ให้มือสั่นหนักกว่าเดิมด้วยการเปลี่ยนของใช้ที่มีน้ำหนักมากขึ้นเช่นช้อนส้อมแก้วน้ำหรือใส่ที่ถ่วงน้ำหนักแบบรัดข้อมือเพื่อให้ควบคุมมือและแขนได้ดีขึ้นแต่ถ้ามือสั่นเพราะไทรอยด์เป็นพิษยังไงก็ต้องหาหมอนะครับสัญญาณที่เก้าแน่นหน้าอกถ้าเพื่อนๆแน่นหน้าอกบ่อยๆแสดงว่าการไหลเวียนของเลือดบริเวณหลอดเลือดหัวใจมันผิดปกติครับถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆอันตรายแน่ครับเพราะอาจทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบตันเฉียบพลันและถึงขั้นหัวใจวายกระทันหันได้ครับสัญญาณสุดท้ายหายใจไม่เต็มปอดหายใจไม่เต็มปอดก็คือการหายใจแบบไม่เต็มอิ่มรู้สึกอึดอัดหรือหายใจไม่ออกครับและนี่เป็นสัญญาณอันตรายที่เพื่อนๆละเลยไม่ได้เด็ดขาดเพราะมันเกิดจากเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจและปอดไม่เพียงพอหากปล่อยไว้นานอาจส่งผลต่อหัวใจและปอดทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน